ครับสวัสดีครับ ช่อง lsm99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันพุธที่ 14 เมษายน 2564 ครับมันอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ นัด 2 นะฮะ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านเจอราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ เวลาการแข่งขันตี 2นะครับ สนามแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกนะฮะ ผลงานพบกันล่าสุดแมตช์ที่แล้วนะครับ เป็นเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลมาได้ 3-1 นะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านนะครับลิเวอร์พูลครับตอนนี้อยู่บนอันดับ 6 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับเฮดโค้ชเจเกนคล็อปนะครับจัดทีมในระบบ 4-3-3 ครับเตรียมส่งเดียโก้อัลกันตาร่านะครับ แล้วก็จอห์นนี่ไวดุมฟาบินโญนะส่วนตำแหน่งอื่นนะครับว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไซโอมาเน่เดียโก้โซต้าครับแอนดรูโรเบิร์ตสันลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับด้านทีมเยือนเรอัลมาดริดนะฮะรองจ่าฝูงลีกาสเปนนะครับเฮดโค้ชนะครับซีเนดีนซีดานจัดทีมระบบ 4-1-4-1 ในศึกเอลกาซิโอนะกลับมาเล่น 4-3 ในแมตช์นี้นะครับโดยมีมาโกอาเซซิโอนะครับอาบาโลโอวิโซล่านะครับลงไปทีมพร้อมกับคาริมเบนเซม่านะครับโทนี่โค้ชลูก้าโมริสครับคาร์ลอสคาราเมโอนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้นะครับลิเวอร์พูลฟอร์มช่วงหลังยังเล่นได้ดีนะครับกลับมาเข้าวินในเกมล่าสุดทำให้สามารถเก็บชัยลงไปแล้ว4เกมตลอด5เกมหลังนะฮะ และก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอด5เกมหลังที่ผ่านมานะครับเกมรุกเกมรับเริ่มกลับมาติดต่อกันติดแล้วนะฮะเกมเหย้าในแชมเปี้ยนลีกทำได้ดีนะฮะด้านทีมเยือนเรอัลมาดริดนะครับเดินหน้าซิลชัยราบคาบนะครับ6เกมล่าสุดพร้อมเกมรับเกมรุกดูดีมากนะครับเจอลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลได้ครับกลับไปเล่นอากาซิโอก็ชนะบาร์เซโลนา 2-1 ครับฟอร์มไม่ธรรมดานะฮะโกยชัยลงไปแล้ว11เกมนะครับตลอด 13 นัดหลังที่ผ่านมาครับพุ่งผลไร้พ่ายยาวนานนะครับ13 เกมนะฮะส่วนเกมเยือนแชมเปี้ยนลีกทำได้ดีนะครับทำให้แมตช์นี้นะครับราชันชุดขาวดูดีเลยทีเดียวนะครับทุกอย่างเข้าทางนะครับคิดว่ามีโอกาสเสมอสูงนะฮะเก๋าในเกมนี้อยู่แล้วนะฮะขอดูเลทราคาน้ำก่อนนะฮะ ลิเวอร์พูลเมื่อวานครึ่งลูกนะวันนี้ต่อครึ่งลูกเช่นเดิมนะฮะคิดว่าครึ่งลูกอ่ะน่าลองเรอัลมาดริดนะฮะเพราะว่า ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับเจอลิเวอร์พูลชนะได้เจอบาร์ซ่าชนะได้นะครับฟอร์มมาจริงๆนะฮะส่วนลิเวอร์พูลนี่คือกำลังกลับมานะแมตช์นี้มีโอกาสเล่นได้บ้างนะครับถ้าใครอยากเล่นลิเวอร์พูลจริงๆนะให้ลองให้ต่อนะให้ลองต่อปปนะครับ คิดว่ามีโอกาสเสมอนะครับโอกาสชนะก็มีนะครับแต่ก็ เรอัลมาดริดนี่ก็เก่งไม่ธรรมดานะครับเก๋าเกมนะครับเล่นเจอบอลบุกเป็นโต้กลับนี่ก็ ลิเวอร์พูลมีโอกาสพลาดพลั้งคาบ้านได้นะครับคู่นี้ผมมองแล้วนะครับเล่นแล้วสบายใจกว่าให้เล่นเรอัลมาดริดนะครับนะมีราคาต่อด้วยครับเสมอก็ได้ตังค์แล้วนะครับคู่นี้จัดเรอัลมาดริดเลยครับ คู่ต่อไปนะครับเราจะไปลีกเดิมฝรั่งเศสนะครับแกงมงฟุตนะฮะเจออาเมียงนะครับเวลาการแข่งขันเที่ยงคืนนะครับสนามสตาร์กาเบียนมงเปริเย่นะครับเลไทยแกงมงฟุตต่อ1ลูกนะครับผลงานพบกันล่าสุดเป็นอาเมียงนะฮะเสมอแกงมงฟุตมาได้ 1-1 นะครับสภาพทีมเจ้าบ้านแกงมงฟุตนะครับเฮดโค้ชคาร์คอนคริสเตียนนะครับพวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวเล่นบาดเจ็บนะครับหรือติดโทษแบนอย่างใดนะครับคิดว่าจัดทีมในระบบ 4-2-3-1 ครับพร้อมใช้งานเชอรองแต่ลงผลิตสกอร์ในวันนี้นะครับ ด้านทีมเยือนนะครับอาเมียนะครับนำทีมโดยออสเวิร์เทนช็อกนะครับความพร้อมในเกมนี้พวกเขาไม่มีเอนดี้ยาโรเล่นะครับเฟิร์นกูกาโน่นะครับอากูตูตาโอเล่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับวันนี้มาด้วยแผน 3-4-2-1 ครับโดยใช้งานชิคมิเต้ลงเป็นสกอร์ในวันนี้นะครับคาดว่า เกมวันนี้นะครับแกมโมฟุตทีมโซนบนนะฮะฟอร์มช่วงท้ายซีซั่นเริ่มแกว่งนะฮะโดยไม่ชนะใครนะครับเป็นเกมที่3ติดต่อกันแล้วนะครับก่อนกลับมาเล่นในบ้านนะคิดว่าน่าจะเน้นนะเพื่ออยู่ในพื้นที่เลื่อนชั้นนะครับในขณะทีมเยือนนะครับลอยตัวเรียบร้อยนะครับโดยฟอร์มช่วงหลังกลับมาเล่นได้ดีครับเก็บชัยมา2เกมติดต่อกันครับแต่เกมนอกบ้านก็ยังมี แกว่งอยู่บ้างนะครับเชื่อว่าเกมนี้แกมมงฟุตน่าจะเร่งนะน่าจะเอาชนะได้นะครับขอดูราคาน้ำไหลทีนึง แกงมงฟุต ฟุตบอลลีกเอิงนะฝรั่งเศสลีก2นะครับเมื่อวานต่อลูกควบนะสลับแกงมงฟุตนะวันนี้ไหลลงเป็นลูกหนึ่งนะ แกงมงฟุตอันดับ4นะครับอามีอันดับ10นะฮะคิดว่าน่าชนะได้นะสำหรับแกมมงฟุตนะครับถ้าอยู่ราคา1ลูกนะราคาไหลลงก็ พอเล่นได้อยู่ครับนะวันนี้จัดแกมมงฟุตเลยครับที่เด็ด2ตัวนะฮะคู่แรกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับให้อยู่ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดลองครึ่งลูกนะครับมีโอกาสออกเสมอสูงนะฮะ และคู่ที่2นะครับให้ไปลีกเดิมฝรั่งเศสลีก2นะครับให้อยู่แกมโมฟุตต่อ1ลูกนะครับคิดว่าชนะได้นะครับลูกหนึ่งหน้ามีครับลูก2เอานะครับแนะนำเว็บดีๆครับ @lsmgo บริการดี 24 ชั่วโมงฝากถอนภายใน 1 นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับ เชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไฟนมไว้หน่อยเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ